สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขูสุคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สวัสดีตอนแรกๆนะครับพี่น้องแดดร่มลมตกนะครับ ตอนนี้มาทำความสะอาดสระว่ายน้ำให้บอสทั้งสองนะครับผม ทำความสะอาดสระว่ายน้ำรอบอสกลับมานะครับผม นะครับเพราะว่าต้องทำประจำ นะครับ เดือนหนึ่งน่าประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับผมหนึ่งเดือนทำความสะอาดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ถ้ามีคนเล่นก็ต้องทำความสะอาดทุกครั้งถ้าไม่มีคนเล่นก็ประมาณเดือนละสี่สี่ครั้งครับผม ครับมันก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำพี่น้องเบื้องน้ำนะครับผม ตอนนี้กำลังน้องวาวกำลังถูทำความสะอาดพี่น้อง นะครับแต่ว่าน้ำก็ยังใสอยู่นะครับผม น้ำยังใสอยู่เพราะว่ามันเด็กครบรอบครบรอบล้างนะครับพี่น้องเราต้องล้างทำความสะอาดให้มันใสตลอดเวลา มันสิมีพวก ไอ้คือจังในโอ่งน้ำพี่น้องแต่พวกตะไคร่น้ำพี่น้องเขาต้องล้างตลอดนะครับผม เนี่ยแต่น้องอ้อมถูรอครับตอนนี้ช่างน้อยก็จะลงในลงล้างในสระเลยนะครับผม นะครับ ปกติเราก็จะดูด้านบนนะครับ หนึ่งเดือนเนี่ยจะลงล้างในสระสองครั้ง ทั่วเข้าลงถู ดีๆนะครับพี่น้องนะครับ จะให้น้องอ้อมถูรอนะครับ เดี๋ยวช่างน้อยจะแบ็ค backwash ก่อนนะครับผม backwash ออก Backwash backwash ดูสระพี่น้อง นะครับ backwash เข้าดู backwash ออกตอนนี้พี่น้อง ดูสระ ดูดฝุ่นออกก่อนนะครับผม นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เมื่อก่อนไม่มีอะไรหรอกแต่ขี้ฝุ่นส่วนมากใบไม้นะครับ มาเทียบกับมา มามามาตักใบไม้ออกนะครับพี่น้อง น้ำใสน่าเล่นมากเลย สระก็ใหญ่มากนะครับผมสระนะใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยว ให้มันจักหน่อย จะได้มาเก็บสีแบบด้านบน จะหาจังหวะว่างๆก่อนจะเอาสีมาเก็บเก็บงานด้านบนนะครับผม เก็บงานทาสีใหม่ให้สวยๆนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม เดี๋ยวสักหน่อยขออนุญาตทำความสะอาดสระก่อนนะครับผมวันนี้ก็จะล้างทำความสะอาดเติมเกลือนะครับผมวันนี้ นะครับผม ครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็ล้างสระเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ดูดฝุ่นในสระเสร็จแล้วกำลังเติมเกลือนะครับผม วันนี้แม่ต้อยก็มาช่วยใส่เกลือนะครับผมสวัสดีครับแม่ต้อย กำลังแกะ <laughs> กำลังเกะนะครับผมเป็นนะครับแกะแล้วมันเสร็จแล้วลื่นๆๆหลด
แกบ่เห็นหู
นะครับ ล้างแบบดีพี่น้อง เดือนละเดือนละหนึ่งถึงสองครั้งลงล้าง ถูรอบเลยพี่น้องนะครับผมปกติก็จะยืนด้านบน ก็จะมีไม้ถูด้านด้านด้านบนนะครับ แต่ลงล่างได้สะมันต้องสะอาดพี่น้อง นะครับสะอาดมากมันเหมือนเขาคือจังเขาล้างโอ่งน่ะจะเป็นแบบนั้นเลย นะครับได้เวลาพี่ต้อย
แก แกแกงกันก็ว่า
นะครับจะเติมเกลือหนึ่งเดือนจะใส่สองครั้งนะครับผม ประมาณครั้งละเดือนหนึ่งจะใส่ประมาณสิบห้าหน่วยพี่น้องสิบห้าลูกนะครับผมสิบห้าลูก เราจะใส่ครั้งละเจ็ดลูกถึงแปดลูกนะครับผม แล้วก็ถ้ามันเกลือขาดเครื่องก็จะเตือนพอเครื่องเตือนปุ๊บเราก็เติมเรื่อยๆนะครับผม นะพี่น้องไปสต็อกมาไว้แล้วนะครับผมวันนั้นไปซื้อที่โกลเด้นเฮาส์นะครับ ซื้อไว้แล้วนะครับผม กำลังจะเก็บทำความสะอาดพี่น้องเสร็จแล้วแหละ วันนี้ก็จะเติมเกลือนะครับ แล้วก็จะเติมคลอรีนฆ่าเชื้อนะครับผมคลอรีนนี่เขาใส่นิดเดียวนะครับผม ก็จะฆ่าเชื้อในน้ำนะครับพี่น้อง นะครับ โอเคครับพี่น้องครับวันนี้ ทำความสะอาดสระว่ายน้ำให้บอสนะครับผมแล้วก็จะเติมเกลือ นะครับ ก็วันนี้ก็โอ้อ้อมได้แล้วไม่ได้อ้อมได้เหรอ อ้อมดึงเข้ากันอ้อมดึงเข้ากันดึงสองเสียงเข้ากันเลย อ้อมได้เหรอ นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวสำหรับขออนุญาตเติมเกลือก่อนนะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นๆก็จะมา เปิดอันนี้ผมจะเปิดลั่นเครื่อง ลั่นเครื่องสปาไปเรื่อยๆพี่น้องประมาณสี่ชั่วโมง ประมาณทุ่มสองทุ่มก็จะมาปิดนะครับผม โอเคครับพี่น้องครับ